หน้าที่ไม่เคยบกพร่อง เด็กเลี้ยงน้องตามที่แม่ฝาก แต่งานนี้ก็อยากเล่นสงกรานต์ด้วย ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งภาพน่ารักที่ชาวเน็ตแห่แชร์และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เมื่อมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าไอ้แสบ ได้ออกมาโพสต์ภาพ ซึ่งภาพดังกล่าวเป็นภาพหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่ต้องเลี้ยงน้องไปด้วย แต่ก็อยากเล่นน้ำสงกรานต์ไปด้วย บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ หลังเรื่องราวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ